สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ รายการ The Key Man ครับ ผมดรสมชายครับ วันนี้จะเอาข้อมูลที่น่าสนใจเมื่อครั้งที่แล้วที่เราได้พูดกันนะครับว่าวันนี้การรวมตัวของอาเซียนเป็นประโยชน์อย่างไร อะไรคือสิ่งที่ต้องจับตามอง เพราะว่าการรวมตัวนั้น จะมีทั้งผลดีและผลเสีย ในแง่ของผลดีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมวันนี้เรารับรู้กันว่า เอาละครับ จะมีประชากรมหาศาลประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านคน เกือบเกือบหกร้อย ล้านคนเนี่ยนะครับ จะเกิดการบริโภค จะเกิดการไปมาหาสู่กัน และที่น่าสนใจครับ เพราะว่าประเทศไทยคือจุดศูนย์กลาง ถ้านับในพูดถึงในพื้นที่ส่วนกลางแล้วเนี่ย ของเราเป็นเกตแรนที่เป็นส่วนกลางที่สุด เพราะเรานึกดูนะครับ โดยภูมิประเทศนะครับ ถ้าเรานึกถึงประเทศไทย ถ้าพูดถึงทางฝั่งตะวันออกของเรา นะครับ ก็เป็น ไม่ว่าจะเป็นลาว เป็น กัมพูชา นะครับ เหนือขึ้นไปเป็นเวียดนามนะครับ และขยับไปทางซ้ายของเราประเทศเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นพม่า ลองนึกดูว่าในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกตแรนตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงกลาง ถ้าถัดไปข้างล่างในกลุ่มประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับ ก็มีอินโด มาเล บรูไน สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์นะครับ ยัง สี่ห้า ประเทศเหล่านี้เป็นเกาะนะครับ แต่ถ้าเรานึกถึงเนี่ยนะครับ จากมาเลขึ้นมาถึงไทย ส่วนใหญ่แล้วเราคือจุดที่เป็นศูนย์กลางซึ่งมีความได้เปรียบ ด้วยประชากร ห้าร้อย กว่าล้านคนนะครับ และด้วยกำลังซื้อที่น่าพูดถึงณยุคนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจที่ถ้าพูดถึงว่าอาเซียนเนี่ยนะฮะ ถ้าเทียบกับยุโรปอเมริกาเขาบอกว่าอาเซียนนี่ถือว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเศรษฐกิจโตต่อเนื่อง อิทธิพลจากจีนแล้วก็ลงมาถึงด้านล่างของเราเนี่ยนะครับ ก็คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นเมื่อด้วยเศรษฐกิจที่กำลังขับเคลื่อน แล้วก็นับจากนี้ไปผมเชื่อว่าอีกหลายปีนะครับ ด้วยกำลังซื้อในการรวมตัวกัน แล้วก็เศรษฐกิจที่เติบโต นึกถึงประชากรที่มากหลายร้อยล้านคน แล้วนึกถึงกำลังซื้อที่เศรษฐกิจดี นั่นหมายความว่า ทุกอย่างกำลังพัฒนาไปด้วยดีครับ และอะไรคือสิ่งที่ท่านจะต้องตักตวงไขว่คว้าถ้าสิ่งเหล่านี้มาถึง แน่นอนครับถ้าวันนี้เราปรับตัวไม่ได้เราไม่รองรับเราไม่เรียนรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาที่เราไม่รู้มาก่อนและในที่สุดสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งหายนะเพราะว่าอาจจะไม่รู้เท่าทันแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นปัญหาตามมาก็คือเราอาจจะเสียโอกาสอาจจะไม่เสียหายแต่เสียโอกาสหรืออาจจะสู้ไม่ได้แข่งขันไม่ได้ก็เป็นปัญหาทำให้ธุรกิจนั้นอาจจะล่มสลายไปเหมือนกัน หรือเมื่อทำไมพูดถึงการทำธุรกิจแต่การรวมตัวเราไม่ได้ประโยชน์เพราะเราไม่ได้เรียนรู้เราก็อาจจะเสียประโยชน์ไปหรือขาดประโยชน์ไป ตรงนี้ครับอะไรคือเป็นประโยชน์ วันนี้ทุกท่านต้องหันกลับมามองครับเมื่อมีการรวมตัวกันแน่นอนครับ ประชาคมส่วนใหญ่ภาษากลางที่ใช้คือภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นการไขข้อข้องใจการไปสู่การติดต่อคำมาค้าขายเนี่ย หัวใจคือภาษาก่อนละ ถ้าภาษาได้อะไรตามมาอีกครับเรื่องของการทำธุรกิจ แบบที่ว่าด้วยเรื่องของการทำธุรกิจแบบอินเตอร์เขาเนี่ยเขาทำกันอย่างไร ด้วยเรื่องของต้นทุนเรื่องคุณภาพเรื่องมาตรฐาน เรื่องวิชาชีพที่จะทำอันไหนอนุญาตอันไหนไม่อนุญาตอันนี้เป็นข้อกฎหมายก็ต้องเรียนรู้ครับ เราได้พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจ แน่นอนครับว่าองค์ประกอบของการทำธุรกิจมีปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องไลฟ์สไตล์เราเคยพูดเรื่องนี้มาแล้วนะครับ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์ วันนี้ไลฟ์สไตล์อะไรที่เราต้องปรับตัวถ้าอาเซียนเกิดการรวมตัวกัน วันนี้ก็ต้องมาเรียนรู้ครับว่าประเทศไทยเรา และเมื่อเทียบกับข้างบ้านเราเพื่อนบ้านเราเนี่ยอะไรที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาได้ในแง่ไลฟ์สไตล์ของเรา และอะไรครับที่เราต้องมาเรียนรู้ครับว่าถ้าภาษาเราได้ กฎหมายกฎบัตรกฎการรวมตัวกันธุรกิจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอะไรที่เขาเป็นข้อห้ามอะไรที่เขาเปิดเสรีอะไรที่เขาจะทำให้เราทำธุรกิจแล้วทำให้เรา เป็นโอกาสของเรา ต้องลองศึกษานะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้ผมคงไม่ได้พูดถึงรายละเอียดแต่อยากให้ท่านลองนึกถึงภาพโดยรวมก่อนว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงข้อบังคับที่เปลี่ยนแปลงที่เป็นเรื่องของกำแพงภาษีที่ลดลงเพราะหลายท่านยังไม่ทราบเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องไปศึกษาครับว่าวันนี้ท่านทำธุรกิจอะไรอยู่ ถ้าวันนี้การรวมตัวของประชาคมอาเซียนทำให้กำแพงภาษีสินค้ามากกว่า เก้าสิบ รายการที่จะเกิดขึ้นคือลดราคาลงมาคือภาษีเป็นศูนย์เนี่ย อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้สินค้ามากมายที่ ขายได้และมีต้นทุนต่ำทะลักเข้ามาในเมืองไทยถ้าเรามีความต้องการยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้ประเทศไทยเรามีสินค้าที่เราบริโภคอยู่แล้วซื้อจากมาเลก็ดีซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านก็ดีสิงคโปร์ก็ดีแล้วบังเอิญสินค้าตัวนี้ก่อนหน้านี้มีกำแพงภาษีแล้ววันนี้กำแพงภาษีลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นกับสินค้าเหล่านี้จะเข้ามาอย่างถูกมหาศาล ประเทศไทยเราถ้าวันนี้เราผลิตสินค้าเหมือนเขาแล้วเราบังเอิญเราอยู่ได้เพราะสิ่งที่เราขายถูกกว่า วันนี้ไม่ถูกแล้วครับมันจะกลายเป็นสินค้าเท่ากันหรืออาจจะเขาถูกกว่าก็เป็นปัญหาอีก เพราะฉะนั้นด้วยกฎ หรือเรื่องของรูปแบบการทำธุรกิจที่เปลี่ยนไปจากเคยที่นำเข้ามา แล้วมาขายก็อาจจะไม่นำเข้ามาถ้าบางอย่างเราสามารถส่งไปขายได้หรือเราผลิตได้หรือบางอย่างที่เราเคยซื้อในนี้เราอาจจะต้องนำเข้ามาเพราะว่าของเข้ามาถูกกว่าก็ต้องไปพิจารณาดูครับว่าอะไรคือข้อได้เปรียบ ในแง่ของการรวมตัวกำลังซื้อมหาศาลวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านลองโฟกัสลงไปนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดการรวมตัวของประชาคมอาเซียนแล้วทุกอย่างมารวมกันจริงๆเนี่ย วันนี้ถามว่า เราจะออกไปหรือเราจะให้เขาเข้ามา สรุปก็คืออย่างนี้ครับเราจะตั้งรับคนเข้ามาเราตั้งรับหรือเราจะออกไป ออกไปบุกตลาด ก็ต้องเป็นจุดที่ท่านต้องพิจารณาอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่าประเด็นเรื่องของการบุกออก ไปสู่ตลาด กับเราตั้งรับเพื่อให้เขาเข้ามาเนี่ย วันนี้ในแง่ความพร้อมเรามีความพร้อมแค่ไหนในแง่ของการแข่งขันเราจะสู้เขาได้ไหมถ้าวันนี้ในแง่ของกำแพงภาษีลดลงไป แล้วอะไรที่เราจะแข่งขันในเรื่องของคุณภาพเรื่องของราคา เรื่องของนวัตกรรมถ้าสินค้าเราไม่มีนวัตกรรมเทคโนโลยีเราสู้เขาไม่ได้ เรื่องของต้นทุนเราสู้เขาไม่ได้ ผมแนะนำครับ เลิกอาชีพนั้นเลย แต่ถ้าเรามีความได้เปรียบเรื่องนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นโอกาสครับ เพราะถ้าเรากำแพงภาษีของเราลดลงมาเหมือนกันเขาก็ลดเหมือนกัน ถ้าบังเอิญสินค้าเราดีกว่าแข่งขันได้ ทำไมจะไม่เป็นโอกาสในการส่งออกไปขายล่ะครับเพราะว่าในต่างประเทศก็ต้องการสินค้าเราเดิมเรามีลูกค้าอยู่เราน่าจะส่งออกไปขายได้ดีเพราะฉะนั้นนี่คืออีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจ วันนี้เรามาดู จี ดี พี นะครับ วันนี้อุตสาหกรรมอะไรที่เติบโต ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ถ้านับแล้วเนี่ยโดยโครงสร้างพื้นฐาน ในภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นพม่าไทยเวียดนามกัมพูชานะครับหรือลาว เรานึกดูห้าประเทศในพื้นที่ที่ต่อต่อเนื่องติดต่อกันในกลุ่มประเทศเราอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ วันนี้ประเทศไทยก็ทำพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ สินค้าเกษตรบางรายการเนี่ยนะครับ วันนี้อาจจะมีการควบคุมอยู่ยังไม่ได้ลดกำแพงภาษีลงไปทีเดียว แต่วันนี้ด้วยสินค้าการเกษตรที่เรามีคุณภาพสูงกว่าแต่เราก็ขายแพงกว่าเขา แน่นอนครับว่าวันวันข้างหน้าเมื่อกำแพงภาษีลดลงมาเราอาจจะไม่บริโภคข้าวไทยเราเพราะเราอาจจะไปซื้อเวียดนามรับประทานหรือเราอาจจะใช้ ยางจากมาเลหรืออาจจะใช้ของพม่า เพราะด้วยสินค้าที่ถูกกว่าด้วยกำแพงภาษีที่ลดลงไปมีผลทำให้สินค้าของประเทศไทยเราแพงฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านทำธุรกิจและท่านธุรกิจของท่าน เป็นอะไรที่ต้องพึ่งพา หรือเป็นอะไรที่ต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้านแล้วมีสินค้าเหมือนกันต้องพิจารณาครับ เพราะว่านี่คืออีกปัจจัยหนึ่งเป็นสิ่งที่ท่านต้องกลับมาพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นผลกระทบโดยตรงกับท่านหรือไม่หรืออาจจะไม่กระทบ ถ้าเราในแง่ของอุตสาหกรรมวันนี้ทางทางเรื่องของอุตสาหกรรมนั้น วันนี้เราก็ไม่ได้เป็น คนนำนะครับเราอาจจะเป็นนำเรื่องอุตสาหกรรมในบางเรื่องนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นความได้เปรียบอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพูดภาพรวมนะครับกว้างๆเลยเขาบอกเรื่องของก่อสร้างครับวันนี้ก่อสร้างน่าสนใจ เพราะว่าประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นแรงงาน เป็นเรื่องของ ทักษะของช่างฝีมือ วัตถุดิบของเราเหนือกว่าในภูมิภาคนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นจุดแข็งพอพูดแต่เรื่องที่เราอาจจะเป็นพยันตรายเรื่องที่เราแข่งขันไม่ได้แต่อยากจะพูดเรื่องที่เป็นโอกาสเหมือนกัน ถ้าพูดถึงธุรกิจบริการเรื่องของงานก่อสร้างเราก็ไม่ได้เป็นรองเขาเราก็น่าจะมีความได้เปรียบเรื่องนี้ก็น่าจะบุกไปได้ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสในแง่ของอาชีพแล้วก็มีอีกหลายอาชีพนะครับที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ให้ท่านพิจารณาดูว่าวันนี้ด้วยการรวมตัวของเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นเรื่องของ กฎหมายที่เปลี่ยนไป กติกาที่ไม่ได้เหมือนเดิม และก็มีอะไรอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของผู้คนในอาเซียนพฤติกรรมเขาบริโภคอะไรไม่บริโภคอะไรอันนี้ท่านต้องเรียนรู้ครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับลองเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ในประชาคมอาเซียนที่เกิดขึ้นใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย สิ่งเหล่านี้มีผลกระทบกับท่านหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากและวันนี้เป็น เรื่องที่เราอยากจะมาบอกกันเป็นข้อสรุปนะครับว่า ในแง่ของการการรวมตัวของประชาคมอาเซียนนี้เป็นประโยชน์ครับเพราะเป็นประโยชน์กับเราถ้าท่านปรับตัวได้การปรับตัวที่ท่านต้องปรับตัวคือวันนี้ต้องเรียนรู้ครับว่า อะไรที่มีผลกระทบกับเราที่ผมได้กล่าวมาแล้ว อะไรที่เราต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถแข่งขันได้และอะไรที่เราคิดว่าเรามีความได้เปรียบต้องเอาสิ่งที่เราได้เปรียบนั้นขยายออกไปครับ ถ้าต้องตั้งรับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามีโอกาสครับเพราะว่าในแง่ของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยวันนี้เราสังเกตได้เลยว่ามีคนหลายคนที่มีกำลังซื้อนี่ไหลเข้ามาในประเทศไทยเพราะประเทศไทยคือแหล่งช้อปปิ้งใหญ่ในภูมิภาคนี้ที่คนสนใจเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจที่มีคุณภาพดี มีความ ต้องตาต้องใจถูกรสนิยมสำหรับคนในอาเซียนด้วยกันแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ที่ทำให้คนเหล่านี้จะไหลเข้ามาถ้าไหลเข้ามาจริงๆภาคบริการครับตอนนี้โรงพยาบาลเราก็เป็นไม่เป็นสองรองใครนะครับหรือแม้แต่เรื่องของ สถานศึกษา เรื่องของ ร้านอาหารเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้นะครับอยากจะบอกท่านว่าถ้าท่านมีทรัพยากรสิ่งเหล่านี้อยู่กับท่าน ตั้งรับและใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการตักตวงประโยชน์ที่ได้มาจากโอกาสนี้ครับทุกท่านครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมอาจจะมาเล่าให้เห็นภาพโดยรวมส่วนใหญ่นะครับเราไม่ได้ลงรายละเอียดแต่อยากให้ท่านตระหนักก่อนในรายละเอียด หากท่านสนใจแล้วก็มีเนื้อหาที่ท่านสนใจอยากรู้รายละเอียดมากนะครับ สอบถามมาทางรายการแล้วส่งข้อมูลครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรเราจะไปติดตามค้นหาเรื่องเหล่านี้มาขยายผลมาอธิบายและมานำเสนอกับท่านทางรายการนี้ครับรายการ The Key Man ครับที่ท่านต้องเรียนรู้เพราะมีเรื่องราวสาระดีๆที่ท่านสามารถเรียนรู้ได้และทำให้ท่านชีวิตเปลี่ยนแปลงครับ